เป็นแฟนผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เลิกแล้วนะครับผมทุกคน คงไม่ใช่คนเดียวกันนะหรอกเนาะ แต่คงไม่ใช่หรอก คงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกมั้งทุกคน เอาเลยครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารุณอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> คือวันนี้เว้ยก็เป็นเวลาอืม ยี่สิบสามนาฬิกาครึ่งนะครับผมนะทุกคนคือผมมีคอนเทนต์อะไรที่มันแปลกๆนะอืมผมได้ข่าวว่า แบบดึกๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะจะเป็นงานดีนะครับผมนะผมจะไปม่อสาวใน ฟรีสไตล์นะครับผมนะทุกคนแล้วผมก็จะ add เขาหรือว่าเขา add มานั่นแหละเนาะทุกคนแล้วผมก็จะเอามาม่อนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับผมนะเข้าไปในตัวเกมเลยเนาะทุกคนปะ อุ้ยทุกคนเยอะมากทุกคนดูดิ อุ้ยแหลกๆนิดนึงอ่ะโอ้ หำช้างด้วยทุกคน หำช้างมีแฟนยัง โอ้ยทุกคนดูดิเยอะเกินเดี๋ยวผมจะลองแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะ ยังครับว้าวทุกคนดูดิ โอ้ส่วนมากเขาแบบจะเป็นแบบเออนะทุกคนนะ ก็น่ารักดีนะครับแต่ว่าทำไมมันแบบมีแต่แบบผู้ชายวะทุกคนบางหน้าเหี่ยว <laughs> อะไรครับเนี่ยพูดไม่พอเลยผมละท้อ โอ้ เดี๋ยวเราเริ่มแผนการเลยดีกว่านะทุกคนครับเดี๋ยวเราลองคนนี้ลองคนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินผมปะ เดี๋ยว <laughs> มันเปิดไมค์ไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองดูนะ สวัสดีครับ รอเขาตอบนะทุกคน รอเขาตอบนะ ขอคุยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองคิดว่าขอคุยด้วยหน่อยนะ ขอคุย ด้วย ได้ ไหมครับ ขอคุยด้วยได้ไหมครับ อุ๊ยทุกคนมาเยอะมากทุกคน <laughs> โอ้ทุกคนดูดิ อุ๊ยแย่โหมีคนมาแย่งซีนด้วย คุยด้วยได้ไหมผมจะลองว่า คุย ด้วย ได้ไหมครับ อุ๊ยทุกคนเขามาแบบกองอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้คนเสื้อดำคือใครวะเขามาแบบยังไงเนี่ย อุ๊ยได้ด้วยได้ด้วย อุ๊ยได้ด้วยโอ้ย เดี๋ยวผมจะลองแบบผมแบบคนเสียใจเนาะ ผม เสีย ใจครับ ผมเสียใจครับ อุ๊ยทุกคนไม่มีใครสนใจผมเลยอ่ะ อุ๊ยทุกคนมันน่าจะไม่ได้ผลนะทุกคนอุ๊ยมีทุกคนแบบเมินผมอะทุกคนเดี๋ยวเราออกออกไปแบบออกเข้าเกมใหม่เนาะทุกคนเนาะ โอเคเราไปเริ่มดีกว่าเนาะผมจะตัดไปตอนนั้นเลยนะครับ เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเอ่อแมตช์ที่สองแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผมนะทุกคน อุ้ยดูดูดิดูดิหาคนเล่น โอ้โห ทุกคนดูดิมาแล้ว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  โอ้ยผมจะมอได้ไหมเนี่ยทุกคน มีแต่คนแบบงานดีมากนะทุกคน <laughs> แล้วคือแบบดูดูดูชุดผมดิ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเจอแฟนแล้วเจอแฟนแล้ว นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนเล่นอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยดูดิทุกคนเขาทำอะไรเนี่ย ผมจะลองนะครับผมทุกคนครับ ดีครับ ดีครับ เอ้ยผมย่อย่อให้แล้วนะ ดีค่ะ อุ้ยเขาตอบรับดีค่ะด้วย อืม อืม เดี๋ยวทุกคน อืมอ๋อ ผมจะถามว่ามีแฟนยังใช่ไหม มี แฟนยังเขา อุ้ยทุกคนเขาไปแล้ว มีแฟนแล้วยังไงครับ เขาบอกว่าอะไรมีผัวแล้วอะไรเนี่ย มีทุกคนอิจฉาว่า เดี๋ยวผมจะไปปั่นนะครับผมนะทุกคนครับ ติดว่า ขอขอนั่งนะ เดี๋ยวผมจะลองขออนุญาตนั่งนะ ขอนั่งนะครับ นี่ผมขออนุญาตเลยนะผมแบบคนนิสัยดีอะอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร นั่งคุยกันได้ปะ นั่งสิเธอ เออ นั่งสิเธอ เขาไม่ตอบอ่ะทุกคน ฮะเอามีฮาด้วย นั่งได้ปะ นั่งกับเรา ได้ปะ อีนั่งทุกคนดูดิ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวผมถามว่าชื่ออะไรครับ ทุกคนนะ ลองดูนะ อืม ชื่อ อะไรครับ อุ้ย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  เอาเลยโคตรเอานะ แบมเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ชื่อแบมเหรอ จริงเหรอ เฮ้ยทุกคนผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่า คนที่แบมเนี่ยเป็นแฟนผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เลิกแล้วนะครับผมทุกคน คงไม่ใช่คนเดียวกันนะหรอกเนาะ แต่คงไม่ใช่หรอก คงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอกมั้งทุกคน ชื่อ เหมือนแฟน เก่าเราเลย อุ้ยทุกคนมันผิดวะไม่เป็นไรหรอกเขาก็น่าจะอ่านออก แต่เราไม่ใช่ นั่นสิ เนาะ ไม่บังเอิญ หรอก นั่นสิเนาะไม่บังเอิญหรอก เดี๋ยวผมจะถามว่าแฟนเธอล่ะ แฟน เธอล่ะ ผมถามแล้วนะครับแฟนเธอล่ะ อุ้ยรอเขาตอบไอ้เหี้ยโคตรลุ้นอ่ะ เอ้า ออกไปไหนอ่ะ อุ้ยแหลกแหลกขอโทษคนแหลกนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราผมบอกแอดได้ปะเดี๋ยวผมลองผมลองนะ ได้ปะ เอาแฟนเธอมาเมื่อกี้ เอาคืออุ้ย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  อุ้ยมองด้วยแสงอารุณ อุ้ยเธอทำอะไรเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยแฟนเธองอนด้วย งอนแล้ว เงินแล้วโอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยพิมพ์ผิดอีก เดี๋ยวผมจะพิมพ์ใหม่นะ แฟนเธอ งอน แล้ว เดี๋ยวนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วด้วย เอายังไงเอายังไงทุกคนผมจะมีเรื่องหรือเปล่าเนี่ย กลับไปหมดแล้วอ่ะทุกคนดูดิโอ้ยผมมอสาวไม่ได้นะวันเนี้ยโอ้ยโคตรนี้เลยอ่ะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่านะครับทุกคนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมนะทุกคนเนาะเพื่อให้ผมมีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเอ้ยนายจะมาอีกเหรอนาย โหนายไม่สุดจริงอ่ะเออสวัสดีครับ เอ้ยผิดผิดผิดถ่ายรูปกัน แชะ <laughs> เอาเป็นว่านะครับผมนะคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ